คือไอเดียตรงนี้นะครับคือไอ้ส่วน ตรงนี้ผมที่ผมเรียกว่าผมเรียกว่าบ้านหลังคาฟางนะครับก็คือเป็นบ้านหลังคาฟางแบบสไตล์ซูโคของญี่ปุ่นครับซึ่งซึ่งเขาก็จะเป็นการตกแต่ง บ้านในสไตล์ของไม้ครับผสมกับตัวฟางหลังคาที่เป็นฟางครับ ก็คือได้ไอเดียมาจากญี่ปุ่นทั้งหมดเลย iwin เหรอครับต้องบอกว่าตอนแรกผมยังไม่รู้จักนะฮะเคยเห็นเห็นเห็นบ้างในในตัว โฆษณาใน Google นะครับแต่ยังไม่รู้จักว่าเขามีอะไรยังไงแต่ถ้ารู้จักกันจริงๆอีกทีคือมีน้องผมซึ่งเป็น พี อาร์ อยู่ที่ของร้านครับแกได้ผมแนะนำมาอีกทีครับว่าว่าสินค้าของ iwin อ่ะมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างแบบที่เธอต้องการนะอะไรเงี้ยครับ วัสดุหลักจริงๆก็คือไม้นะครับทำไมถึงเลือกใช้ iwin นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าไม้ เท้าความนิดนะครับไม้ของญี่ปุ่นกับไม้ของไทยก็ต่างกันนะครับหลายหลายตัวเลยฮะต่างกันมากอของความญี่ปุ่นเขาจะมีความ เรียกว่าไม้เขาจะไม่ค่อยหดไม่ค่อยยืด ครับไม่ไม่ค่อยพองตัวไม่ค่อยบวมเวลาโดนความร้อนหรือว่าความเย็นต่างๆครับแต่ไม้บ้านเราครับบางตัวนะครับยกเป็นไม้สักนะครับบางตัวเขาจะมีความหดและมีความบวมครับแล้วส่วนบ้านหลังคาฟางนะครับ วัสดุข้างหลังบนหลังคาจริงๆฮะเขาจะต้องมีการพ่นน้ำตลอดละอองน้ำตลอดเวลาเพื่อกันกันเรื่องของไฟไหม้นะฮะคือต้องพ่นให้มีความชื้นตลอดเวลาฉะนั้นอาคารตัวบ้านจำเป็นมากที่ต้องใช้วัสดุที่มันไม่มีความ เวลาโดนความชื้นแล้วจะไม่บวมครับก็คือเราก็คิดอยู่ว่าเราจะเอาอะไรมาตอบโจทย์ที่ดีถ้าเป็นไม้ มันก็จะมีการบวมแน่นอนถ้าเวลาเราปิดเปิดยากครับก็ยังคิดอยู่หลายหลายตลบนะครับกว่าจะกว่าที่จะมาลงที่ iwin ว่ามันมีวัสดุชนิดนี้ที่เหมือนไม้จริงๆแต่ว่า มีความพิเศษกว่าไม้ก็คือมันไม่มีการบวมหรือไม่มีการหดครับ มีครับ คือผมต้องคอยตอบคำถามมีแต่คนถามตลอดเวลาว่ามันคืออะไร <laughs> มันมันมันไม่ใช่ไม้นี่แล้วมันเป็นยังไงมันมายังไงราคาเท่าไหร่ผมต้องผมต้องตอบคำถามเยอะมากแต่ที่จริงถ้าถามว่าปัญหาในเรื่องของตัววัสดุเลยไม่มีนะครับแต่มีปัญหาสำหรับผมคือเรื่องต้องตอบคำถามคนคนที่แบบคำถามเยอะมากนั่นเอง สำหรับ iwin เหรอครับกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับต้องบอกว่า เกินร้อยสำหรับผมนะครับเกินร้อยมากคือหนึ่งคือผมว้าว ถือทึ่งมากว่ามันมีวัสดุอย่างนี้อยู่อยู่ในโลกใบนี้เหรอครับคืออลูมิเนียมปกติแล้วเราจะรู้จักแค่ว่าถ้าไม่เป็นสีอลูมิเนียมคือสีเหล็กกับไม่ก็เป็นสีดำแค่สองสีแล้วพื้นผิวเขาอะก็คือเป็นเหล็กเรียบๆดูยังไงก็คือเหล็ก ครับอารมณ์มันจะไม่ได้แต่ว่าพอตัวมาเจอ iwin ตัวนี้นะครับมาเจอตัว iwin หนึ่งแปดศูนย์นะครับ อ่ามันคือไม้ที่เป็นเหล็กอะฮะผมผมก็ผมผมก็ยังทึ่งอยู่เพราะว่านอกจากว่าเราจะเราจะใช้ตาสัมผัสละเรายังใช้มือสัมผัสได้ด้วยว่ามันคือไม้จริงๆ ครับคือนี่คือความพิเศษของเขาถ้าถามว่าพอใจไหมพอใจมากถึงขั้น ต้องบอกว่าถ้ามีต่อเติมอะไรอีกก็คงจะเรียกใช้ iwin อีกรอบหนึ่ง เรื่องของบริการของทีมงานผมต้องบอกว่า เท่าที่เท่าที่ผมทำร้านมาเนาะมันก็มีซัพพลายเออร์หลายกลุ่มมากที่ผ่านเข้ามา เราจะสัมผัสได้เลยว่าความมืออาชีพกับไม่มืออาชีพอยู่ตรงไหน ต้องบอกว่า ร้านผมเป็นร้านญี่ปุ่นฉะนั้นการทำงานต้องออกสไตล์ญี่ปุ่นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานของซัพพลายเออร์ที่เข้ามาก็ตาม สิ่งที่ร้านผม ตระหนักอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของการรักษาความสะอาด การแต่งกายต่างๆครับเพราะว่ามันคือภาพลักษณ์สำคัญของร้าน มีหลายหลายเจ้าที่เข้ามาแล้วก็ทำแล้วก็ เรียกว่าไม่เก็บของฮะที่ราดอะไรเงี้ยแต่ว่า iwin นี่คือเรียกว่ามืออาชีพมาตรฐานดีกว่า ครับสำหรับสำหรับตัวผมและตัวตัวน้าผมนะครับเขาบอกว่ามาปุ๊บหนึ่งเครื่องแบบเหมือนกันหมด สองคือทำงานเสร็จปุ๊บเก็บของเรียบปุ๊บเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่คือสิ่งที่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 เราชอบอยู่แล้วคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วกับทีมงานอย่างนี้ครับครับสำหรับเรื่องของงานก่อสร้างนะครับผมอยากจะ อยากจะ ฝากบอก กับหลายๆสถานที่ที่ที่เราต้องการก่อสร้างต่อไปอย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะหันมามองวัตถุดิบหรือว่า ตัววัสดุอะไรบางอย่างที่มันจะทดแทนในเรื่องของการ เข้ากับธีมของของของภาวะโลกในปัจจุบันที่เราช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการ ไม่ตัดต้นไม้หรือการใช้วัสดุทางธรรมชาติน้อยลงนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้มีตอบโจทย์ได้ไหมได้อย่างมากนะครับคือถ้าบางคนถามว่าอ้าวไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องไม้หรอกเพราะว่ายังไงเขาเนี่ยเขาก็ปลูกไม้ยางพาราไม้อะไรต่างๆก็มาให้เป็นตลาดรองรับอยู่แล้วเราจะไปกลัวทำไมอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ไม้พวกนี้สิราคาถูกด้วยแต่ลืมว่ามันถูกจริงนะครับแต่ว่า เรื่องของคุณสมบัติมันไม่ได้มันไม่ตอบโจทย์ของของของผู้ที่ที่จะอ่าของผู้ที่ซื้อไป มันใช้ได้แค่ประเดี๋ยวประดาวมันก็จะเกิดอาการพองอาการอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่มันใช้ได้นานแล้วก็มันหน้าตาแทบจะไม่แตกต่างกันเลยอะผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์กับ กับคนในยุคปัจจุบันนี้ใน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 โลกปัจจุบันนี้มากกว่าครับฉะนั้นเรื่องของอลูมิเนียมที่มันมีความเหมือนไม้ปุ๊บอะครับราคาก็ไม่ต่างกับราคาไม้ธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยก็แต่การใช้งานอลูมิเนียมมันใช้งานได้นานกว่าได้เยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าเพราะว่า ตัวตัวเนื้อตัวอะไรของเขานะฮะที่มันคุณสมบัติของเขาที่ค่อนข้างจะเหมือนเหล็กเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์ของของการก่อสร้างในยุคปัจจุบันของบ้านในยุคปัจจุบันของร้านในยุคปัจจุบันมากกว่ามากกว่าไอตัวไม้ที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับสำหรับร้าน Nekoemon cafe เชียงใหม่นะครับก็ก็เปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับจนถึง สามทุ่มคือ ยี่สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ หยุดทุกวันพุธที่สามของเดือนครับผมซึ่งในร้านก็จะมาสัมผัสถึงบรรยากาศของญี่ปุ่นซึ่งเราพยายามจะทำให้เหมือนญี่ปุ่นที่สุดเท่าที่เราจะเท่าที่เราจะทำได้นะครับก็คือในร้านเขาก็จำลองบรรยากาศทั้งหมดอยู่สาม สามสถานที่ด้วยกันคือเมืองเก่าคือเข้ามาหน้าร้านเจอเมืองเก่าคือในในโซนของป่าไผ่เป็นของเขตของโตเกียวเออของเกียวโตคือเป็นเมืองเก่าเข้ามาในตัวร้านแล้วเจอความทันสมัยของอาคารที่เป็นญี่ปุ่นสมัยใหม่ก็คือเขตของโตเกียว ครับแล้วมาส่วนข้างหลังนี่คือเป็นเป็นเป็นในเขตของ จังหวัดที่เราอาศัยอยู่ก็คือเมืองของจังหวัดไซตามะครับก็คือเป็นพวกป่าสนพวกอะไรอย่างนี้ครับแล้วส่วนบ้านหลังคาฟางนี่ก็ก็จะอยู่ในโซนนั้นเหมือนกันอยู่ในโซนข้างหลังเหมือนกันซึ่งถ้าใครสนใจที่จะมาดูบ้านหลังคาฟางมาถ่ายรูปบ้านหลังคาฟางซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีที่เดียวในเชียงใหม่ด้วยตอนนี้นะครับที่เป็นสไตล์ซุดโคอย่างนี้นะครับก็ก็แวะเวียนมาชมได้นะครับซึ่งนอกนอกเหนือจากได้ถ่ายรูปสวยๆแต่งตัวญี่ปุ่นสวยๆแล้วเรายังได้มาชิมชาที่รสชาติดีนะครับซึ่งเป็น ชาจากเมืองไซตามะหรือว่าไซยามัชะครับผมแล้วก็อาหารญี่ปุ่นทางแท้ดั้งเดิม วัตถุดิบทุกอย่างเรานำเข้า import หมดครับไม่ว่าจะเป็นไดฟุกุสตรอเบอรี่ซึ่งดังมากของผมครับต้องมาชิมครับ